พยายามนะคะแก้ดวงนะคะแก้วิถีของดวงนะคะด้วยวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นบุญสูงสุดนะคะและจริงๆถ้าเราไม่ได้เห็นแสงสีเสียงอะไรของอานุภาพของบุญเราไม่เห็นตัวบุญเนาะเพราะบุญเป็นนามธรรมแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกด้วยวิธีนี้เนี่ยนะคะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันเป็นเอ่อเหมือนกับมันเป็นเวอร์ชั่นหนึ่งของจิตที่เอ่อเปลี่ยนให้จิตเป็นตัวผู้รู้อะนะคะผู้รู้ในที่นี้ก็คือรู้ตามที่เขาเป็นนะคะเช่นนะวันนี้อ่ะอ่ะสมมติว่าช่วงนี้เลยตอนนี้เลยนะคะเรารู้สึกว่ากรรมมันกำลังส่งผลนะคะกรรมกำลังส่งผลทำให้เรารู้สึกทุกข์สุขนะคะส่งผลมาที่ขันธ์เพราะขันธ์ห้าเราเป็นตัวรับกรรม ขันธ์ห้าเรานะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์นะคะรูปขันธ์อ่ะร่างกายสมมติว่ากำลังรับกรรมอยู่มันก็จะเจ็บจะป่วยจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่เลือดตกยางออกอะไรแบบเนี้ยอ่ะเรารู้แหละนะคะแล้วก็อ่ะร่างกายนะคะมีความเจ็บปวดทางร่างกายแล้วก็ ใจเนี่ยเป็นผู้รับรู้ความเจ็บปวดนะคะแล้วก็ใจก็มีความชอบไม่ชอบความเจ็บปวดนั้นๆเนี่ยแบบเนี้ยนะคะแล้วเราก็อ่ะวิปัสสนากรรมฐานทำยังไงนะคะอันนี้ก็จะแบบพูดกันในในฐานะคนที่ปฏิบัติเป็นอยู่เนาะเออนั่นแหละวิปัสสนากรรมฐานก็คือรู้นะคะเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างเงี้ยนะคะเอาเวทนาความเจ็บปวดร่างกายอ่ะเราก็รู้ไปอ่ะสักแต่รู้ความปวดมันไม่สักแต่หรอกตอนแรกนะคะแต่ว่ามันก็ต้องต้องพยายามสักแต่ก่อนและเดี๋ยวจิตที่สักแต่โดยอัตโนมัติมันจะค่อยบังเกิดขึ้นเองนะคะก็รู้ไปอ่ะทุกอ่ะเจ็บปวดร่างกายก็รู้ไปอ่ะรู้ความปวดก็ปวดหนอปวดหนอไปนะคะใจที่มันไม่ชอบใจที่มันผลักไสนะคะ เราเปลี่ยนมาเป็นผู้รู้รู้ว่าใจดิ้นรนอย่างเงี้ยนะคะอ่ะพอเรารู้แล้วปุ๊บว่าใจดิ้นรนก็ดิ้นรนหนอดิ้นรนหนอแบบเนี้ยนะคะคือตัวผู้รู้นั่นน่ะมันไม่มีความตัวมันไม่มีตัวตนน่ะนะคะมันไม่มีความเป็นตัวเป็นตนที่ว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นเราที่เป็นเจ้าของกรรมนี้นะแต่มันกลับกลายเป็นตัวความตัวเราอ่ะมันกลายเป็นผู้รู้อ่ะนะคะผู้รู้กรรมนะคะก็แปลว่าณขณะนั้นๆณขณะที่รู้นั้นๆกรรมไม่ใช่ของเราแต่กรรมเป็นสิ่งที่ อ่าตัวจิต เข้าไปรู้อย่างเงี้ยอันนี้พูดยากหน่อยไหม <laughs> ยากหน่อยไหมแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมองมันมันใช้มันเป็นการเครื่องมือปฏิบัติธรรมนะแล้วถ้าเกิดเราทำเป็นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยต่างหากนะคะมันแก้วิถีดวงได้นะคะแก้วิถีดวงในขณะที่เรากำลังทำวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยอย่างน้อยมันแยกตัวผู้ที่เข้าไปเป็นทุกข์อะนะคะมาเป็นผู้ที่แค่รู้ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับขันธ์ตามความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราทำแบบเนี้ยได้เนืองๆมันทำไม่ได้ตลอดหรอกนะคะเราไม่ใช่พระอริยบุคคลเราก็จะทำได้ตอนที่ช่วงอินทรีย์มันแบบเออสติสมาธิ สมาธิปัญญามันรวมตัวกันอย่างเงี้ยนะคะพอเราทำได้นะคะมันก็อ่ามันก็เหมือนกับหลุดพ้นชั่วขณะณขณะนั้นๆขึ้นมานะคะเป็น แต่ทางเข้าประหารเนี่ยแบบเนี้ยนะคะก็แบบแบบประหารกิเลสชั่วคราวทุกดับชั่วคราวอ่าเท่าที่กำลังสติปัญญาเราจะทำได้นะตอนนั้นๆนะคะแล้วเราก็จะเข้าใจเองว่าเออมันมี ที่ยืนของจิตเหมือนกันนะให้จิตมันไม่ทุกข์มากในขณะที่มันควรจะทุกข์มากนะคะณตรงเนี้ยมันทำให้ดวงมันเปลี่ยนนะคะดวงที่แทนที่ดวงกรรมอ่ะมันจะส่งผลมาให้ดวงทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นเหลือแค่ห้าสิบ สี่สิบแล้วแต่กำลังสติที่มันจะสามารถแยกผู้รู้ออกมาเป็นผู้รู้ถูกตามความเป็นจริงได้ดังนั้นก็อนุโมทนาบุญนะคะกับคนที่ใช้วิปัสสนากรรมฐานเป็นเครื่องมือรับทุกข์รับกรรมนะคะอนุโมทนาบุญด้วยขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็ขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ช่วยเหลือนะคะทุกๆท่านเท่าที่ท่านจะช่วยได้นะคะแล้วก็ขอให้มันมีทางออกกับทุกๆปัญหานะคะภาระหนี้สินต่างๆก็ขอให้มีโชคลาภเข้ามานะคะ